บิดซิกบิดซิกบิดซิก
เดี๋ยวหนูช่วย
ได้ไหมทุกคนพร้อมไหมคะ
พร้อมค่ะไหมจ๊ะเริ่มได้เลยไหมคะ
ไม่
โอเคค่ะ
แต่พี่ว่าพี่กดแนวนอนไปแล้ว
เดี๋ยวนะคนถาม
ไป เห็นไหม
เอาบทพูดถึงงานวันนี้หน่อย
สวัสดีค่ะ
CEO ด้วยเหรอ
ยินดีด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะ
คุณ CEO คนใหม่
ก็ตื่นเต้นมากค่ะวันนี้พี่ๆมากันเยอะเลย ขอบคุณนะคะที่แวะมาให้การต้อนรับอย่างดีเลยก็ฝน ศนันธฉัตรนะคะก็อย่างที่เห็นอยู่ด้านหลังนี้ก็คือแบรนด์ bissiq ค่ะเป็นแบรนด์สกินแคร์ก็เป็นแบรนด์ของฝนเองค่ะวันนี้รับจบในตัวเองก็คือเป็นพรีเซนเตอร์คนแรกด้วยแล้วก็เป็น CEO ค่ะก็คือบริหารงานภาพรวมทั้งหมดด้วยค่ะ
เป็นยังไงบ้างคะผันตัวจากนักแสดงมาเป็น CEO ทำไมเราถึงเลือกเป็นสกินแคร์เป็นสิ่งแรกของธุรกิจ
ค่ะก็คืออย่างที่พี่ๆรู้กันเนอะว่าปกติเราได้เจอหน้ากันเนี่ยก็จะเป็นงานแถลงข่าวหนังเปิดกองละครบวงสรวงอะไรเงี้ยค่ะหนูก็ทำงานในวงการมา10 กว่าปีก็ส่วนใหญ่เนี่ยนอกจากการแสดงงาน beauty ก็เป็นงานที่เราถนัดก็เลยรู้สึกว่าเอ้ยเราเองก็เป็นลูกค้า VVIP ของผลิตภัณฑ์ต่างๆดังนั้นถ้าเกิดจะทำอะไรสักอย่างหนึ่งอะค่ะก็อยากเริ่มจากความชอบก่อนซึ่งมันอาจจะเฮ้ยเราชอบนะแต่เราไม่มีความเชี่ยวชาญมันจะทำยังไงเราก็เลยเก็บความชอบนี้มาตลอดจนถึงช่วงเวลาที่ผ่านมาในช่วงปีที่ผ่านมาค่ะมีโอกาสได้เจอ partner ที่เขาทำธุรกิจเกี่ยวกับ T-Beauty อยู่แล้วค่ะมีความเชี่ยวชาญด้านนี้ก็เลยเป็นเรื่องงามยามดีได้จับมือเป็น partner กันแล้วก็เลือกที่จะเปิด line skincare เขาเป็นสิ่งที่ชอบแล้วก็ได้ผู้ที่มีความเชี่ยวชาญมาจับมือรวมกันเราก็รู้สึกว่าครั้งนี้แหละค่ะเราก็พร้อมแล้วที่จะมา run วงการ T-Beauty นอกจากวงการ แบบนักแสดงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ทำไมถึงใช้ชื่อ bissiq
ค่ะชื่อ bissiq เนี่ยคือผลว่าการตั้งชื่อแบรนด์เป็นเรื่องที่ยากที่สุดเพราะเราจะตั้งยังไงให้คนจำได้ให้มันมีเอกลักษณ์ค่ะแล้วเราก็คิดอยู่นานว่าจะใช้คำว่าอะไรดีก็เลยนึกถึงเหมือนหัวใจของแบรนด์ค่ะก็คืออยากให้ทุกคนน่ะสวยแบบ unique ในแบบของตัวเองก็เลยได้คำหนึ่งมาว่า unique แล้วก็เฮ้ยพอเราสวยเรามีความมั่นใจเนี่ยเราก็เลยนึกถึงคำว่า blissful เป็นสองอันมารวมกันเป็น blissful บวก unique combine เป็น bissiq ค่ะ
แล้วในไลน์ผลิตภัณฑ์สกินแคร์ของเราที่เราเปิดตัวมีอะไรบ้าง
ค่ะตอนนี้หลักๆมี2 line product ด้วยกันค่ะอันแรกเป็นcleansing jelly ค่ะเป็น micellar ล้างเครื่องสำอางแล้วก็วันนี้เลยนะคะจะเปิดตัว product ใหม่เป็น moisturizer ค่ะซึ่งเราแยกเป็น2 category มีสำหรับคนผิวมันผิวอักเสบแล้วก็ผิวแห้งผิวบอบบางค่ะ
ทำไมมันเป็นพุดดิ้ง
ค่ะ
เป็นยังไง
ก็คือปกติเราจะเห็น texture มันมีหลายเนื้อเนาะเป็น balm เป็นน้ำค่ะทีนี้เราก็มีนวัตกรรมใหม่จากเกาหลีเป็นเนื้อเจลลี่ micellar คือน้องก็จะแบบหยุ่นๆเราไม่ต้องใช้สำลีค่ะตัวที่เป็น cleansing micellar เนี่ยคือเราบีบลงไปปุ๊บนวดหน้ามันก็จะเป็นเจลลี่นุ่มๆบนหน้าเราแล้วก็ล้างน้ำออกก็คือไม่ระคายเคืองผิวด้วยแล้วก็เป็นนวัตกรรมใหม่ที่ล้างสะอาดมากๆค่ะเลยเป็นเนื้อเจลลี่ด้วยค่ะ
เราความโดดเด่นของผลิตภัณฑ์เราอะค่ะมันแตกต่างจากผลิตภัณฑ์อื่นยังไงบ้างอะ
ค่ะ ค่ะ
ความโดดเด่น
ค่ะอย่างตัวแรกเลย micellar ที่ออกมานะคะความต่างเลยคือหนึ่งไม่ต้องใช้สำลีนะคะเป็น water base ไม่มีน้ำมันดังนั้นพอเราล้างเครื่องสำอางแล้วก็ล้างน้ำเปล่าออกไม่ต้องใช้โฟมล้างหน้าซ้ำได้เลยเป็น one stop service คือเราแต่งหน้าชั่วโมงนึงอย่าล้างหน้า1ชั่วโมงอยากให้ชีวิตมันง่ายขึ้นค่ะเพราะว่ารู้ว่าไลฟ์สไตล์เรามันเร่งรีบอยู่แล้วดังนั้นเรามี product ที่ออกมาตอบโจทย์ชีวิตที่เร่งรีบของเราคือล้างสะอาดราคาดีแล้วก็เราคิดมาแล้วว่าสวยตั้งแต่ packaging ผลลัพธ์ดีคุณภาพดีราคาเข้าถึงง่ายค่ะแล้วก็เป็นนวัตกรรมเนื้อแบบใหม่ก็คนที่ได้ลองใช้ก็น่าจะตื่นเต้นกับ texture มันด้วยค่ะ
กะจะเจาะตลาด วัยรุ่นหรือเจาะแนวไหนยังไงบ้าง
จริงๆก็ต้องบอกว่าก็เป็น generation เราก็กึ่งเก่ากึ่งใหม่ก็คือเข้าถึงคนได้ทุกวัยเลยค่ะเหมาะกับทั้งคุณผู้ชายคุณผู้หญิงนะคะแล้วก็สมมติหนุ่มๆแบบไม่ได้แต่งหน้าเยอะแต่ว่าทาครีมกันแดดอะไรเงี้ยก็ใช้ตัว micellar ได้เหมือนกันค่ะเรียกได้ว่าเป็นกลุ่มวัยทำงานจนนักศึกษาจนนักเรียนก็จริงๆได้หมดเลยเพราะว่าราคาก็ค่อนข้างเข้าถึงได้ค่ะ
ช่องทางการจัดจำหน่ายเราจะ
ค่ะ
ยังไงบ้าง
เจอ bissiq ได้ที่ไหนบ้างครับ
ค่ะ ก็สำหรับปีแรกของ bissiq นะคะตอนนี้เป็นออนไลน์ค่ะ TikTok Shopee Lazada นะคะแต่ว่าถ้าปีหน้าเราทำการค้าขายรุ่งเรืองเราก็จะไปลงช็อปต่างๆค่ะยังไงก็ต้องฝากด้วยเพราะว่าตั้งใจเต็มที่กับแบรนด์แล้วปีหน้ามีออกอีกเป็น10 product เลยค่ะ
ในอนาคตเรา plan ไหมว่าเราจะขยายไปผลิตภัณฑ์อะไรบ้าง
ค่ะก็สำหรับสกินแคร์เนี่ยคือ มีทุกลายที่จะจินตนาการได้เลยตอนนี้ทางทีม Development ก็ มีเสนอกันมาแล้วค่ะเดี๋ยวเราเคาะว่าจะเป็นอะไรพวกกันแดด ลิปอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็มาครบเรียกว่าแบรนด์ bissiq จะมีทุกลายสินค้าในด้านของสกินแคร์เลยค่ะแต่ว่าใช้ง่ายใช้สะดวกแล้วก็ตอบโจทย์ทุกๆคนแน่นอนค่ะ
พรีเซนเตอร์คนสวยใช้เอง
ค่ะ
ทุก ผลิต
One Stop Service ค่ะบริหารเองถ่ายแบบเองคุมกองถ่ายเองหัวหมุนมากเลยค่ะช่วงนี้
ถ้าอย่างนี้เวลาขายเราต้องคิดแบบ story ของการนำเสนอ product เองมันยาก
โอ้ story ในการนำเสนอเหรอคะก็ยากนะคะเพราะว่าอย่างที่รู้ว่าตลาด T-Beauty อ่ะคือเป็นตลาดที่ค่อนข้างใหญ่มากแล้วก็เป็นที่จับตามองดังนั้นการที่ฝนที่จะเป็นนักแสดงแล้วก็จะมาลุยในตลาด T-Beauty ค่ะเราก็ต้องเชื่อมั่นว่าเราไม่ได้ขายว่าเป็นแค่ Product ดาราค่ะคือเราจะต้องขายสินค้าที่ตอบโจทย์ทุกคนจริงๆแล้วก็สู้กับตลาดได้จริงๆค่ะเพราะว่าถ้าเราขายแค่แบบอุ๊ยซื้อเพราะฝนนะฝนรู้สึกว่ามันไม่ยั่งยืนเราวันนี้เห็นหน้าฝนจริงๆแต่ว่า Product อ่ะคือเราสู้กับตลาด T-Beauty ได้จริงๆแล้วก็คิดว่าถ้าคนได้ลองใช้ได้เปิดใจดูจะตื่นเต้นจะเป็น bissiq จะเป็นแบรนด์ที่ T-Beauty แบรนด์อื่นก็จะสนใจด้วยเช่นกันค่ะ
โอเคงั้นเดี๋ยวเราฝากแบรนด์ไว้หน่อย
ค่ะก็ฝนนะคะกับแบรนด์ bissiq ฝากด้วยค่ะเป็นสกินแคร์นะคะก็เปิดตัว2ลายแรกไปนะคะเป็นเจลลี่ micellar ค่ะแล้วก็วันนี้เปิดลายใหม่นะคะเป็นมอยเจอไรเซอร์ค่ะฝากด้วยนะคะออนไลน์ทุกช่องทางกับแบรนด์ bissiq ค่ะ
โอเคงั้นเดี๋ยวถามอัปเดตผลงานกันหน่อยตัว
ค่ะเมาส์จอยๆได้เลย
ช่วงนี้เรา ทำอะไรอยู่ยังไงบ้างบันเทิงของเรา
ช่วงนี้ทำอะไรอยู่อะคะก็ถ้าเกิดว่างานแสดงเนี่ยตอนนี้เป็นเล่นเป็นต่อรับบทเป็นเหมยลี่นะคะจริงๆเป็นรับเชิญแต่เป็นรับเชิญแบบประจำอยู่มาเป็นปีแล้วค่ะก็ค่อนข้างใกล้ชิดกับกองถ่ายเป็นต่อปีใหม่คริสต์มาสอะไรก็เป็นส่วนหนึ่งของทีมเป็นต่อไปแล้วเลยคนก็คงรู้ว่าซิทคอมเป็นต่อมันอยู่ในใจคนไทยมายาวนานมากก็โชคดีมากๆที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของครอบครัวเป็นต่อค่ะในช่วงปี2ปีที่ผ่านมาค่ะ
ก็ปลายปีละต้นปีปีหน้าแฟนๆจะได้เจออะไรใหม่ๆจากฝนบ้างไหมคะ
ค่ะ ก็ตอนนี้ก็มีโปรเจกต์เข้ามาคุยเรื่อยๆอาจจะยังไม่ได้ say yes ไปอย่างตอนต้นปีมีแสงสนั่นพันแสนสู้เป็นภาพยนตร์ในโรงภาพยนตร์ไปแต่เดี๋ยวปีหน้าถ้ามีโปรเจกต์ใหม่เดี๋ยวอัปเดตกันตอนนี้ยังไม่ได้ say yes กับที่ไหนเป็นพิเศษค่ะ
การมาบุกธุรกิจแบบครั้งนี้แล้วเนาะมันจะทำให้ผลงานการแสดงของเราลดลงไปไหมหรือยังไง
ค่ะ ค่ะคืองานแสดงเป็นงานที่ฝนรักแล้วก็เป็นหัวใจของเราเลยแต่ว่าธุรกิจอ่ะเป็นอะไรใหม่ๆที่เราทุ่มเทก็พยายามจะ พาไปด้วยกันไปได้ไกล <laughs> ค่ะไม่อยากทิ้งทั้งคู่ค่ะ
วันนี้เป็นนักธุรกิจแล้วเป็นนักแสดงแล้วในอนาคตมีอะไรที่อยากทำเพิ่ม
ที่ยังไม่จบก็นักกฎหมายเนี่ยแหละค่ะ <laughs> เพราะว่าเรียนมาหลายปีและจริงๆก็อยู่ปี3ถ้าเกิดปีนี้ได้ไปสอบเนี่ยก็ใกล้จบเต็มทีแล้วค่ะแต่ว่า พอมันมีหลายอย่างเข้ามาก็อาจจะชะลอหน่อยแต่ว่าจบแน่นอนทุกวันนี้ก็เลยเรียกว่า one stop service คือบริหารงานแล้วร่างกฎหมายทุกอย่างจู้จี้มากตอนนี้น้องๆบอกว่าพี่ฝนค่ะ พี่ detail มากเลยค่ะสัญญาก็อ่านเองทุกหน้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะหลายคนอาจจะกังวลว่าโหทำธุรกิจช่วงนี้มีข่าวเยอะ หนูอ่านทุกตัวอักษรค่ะก็ safety first ค่ะ
เรียกได้ว่าเอาสิ่งที่เรียนมามาประกอบธุรกิจของเราถูกต้องไหมคะ
ตอนนี้หนูเอาทุกความรู้ความสามารถของเราเอามารวมใช้กันในวันนี้เลยค่ะ
ที่บอกว่าอีกนิดนึงก็คือปีหน้าจะ plan จบแล้วใช่ไหมมันขาดเยอะไหมคะขาดสอบหรือว่าขาดนิดเดียว
ค่ะ ค่ะ มันนับเป็นตัวค่ะหนูเหลือประมาณ10ตัวซึ่งน้องๆคนอื่นที่เขาเรียนกันเนี่ยเทอมเดียวเขาก็สอบเสร็จแล้วแต่เราอ่านไม่ทันค่ะเพราะหนูมีเดินทางไปแข่งโป๊กเกอร์ที่ต่างประเทศด้วยนี่เพิ่งกลับมาเมื่อวานเองค่ะ ค่ะ
สุดท้ายทำทุกอย่างพร้อมกันทั้งหมดดูแลสุขภาพยังไง
ก็เรียกได้ว่า ใช้แบรนด์ตัวเองเนี่ยแหละค่ะเพราะว่าแต่งหน้าเยอะ หน้าโทรมก็บำรุงค่ะคลินิกก็เข้านะคะแต่ว่าตัวช่วยบิกซีก็ช่วยคุณได้ค่ะเรียกว่า one stop service นอนก็ต้องพอกินก็ต้องดีบำรุงต้องถึง ทำทุกอย่างให้เธอแล้วค่ะก็เลย ยังสดชื่นแบบนี้อยู่ค่ะ
ใกล้ปีใหม่แล้วเนาะ
ค่ะ
ทำงานเยอะงานแสดงก็ยังรับอยู่เยอะเหมือนเดิม
ค่ะ
แพลนว่าจะไปเที่ยวไหนปีใหม่
นุ่มไปหมดแล้วค่ะ
มีไหมมีให้ของขวัญตัวเองปีใหม่ไปเที่ยวที่ไหนไม่มี
คือจริงๆตั้งใจจะพาคุณแม่ไปเที่ยวอียิปต์ค่ะแต่ว่าช่วงนี้วีซ่าทำยากก็เลยคิดว่าอาจจะต้อง step ไปอีกนิดนึงค่ะปีใหม่หนูน่าจะได้สวดมนต์ข้ามคืนที่บ้านค่ะ
ถ้าไม่ได้ไปต่างประเทศเนี่ยมีแผนเขาดาวไหม
หนูไม่ได้เลยนะหนูสวดมนต์ข้ามคืนจริงๆ <laughs> ในไลฟ์ปีที่แล้วใน TikTok หนูก็ทำอะไรดีนะไม่ได้ไปไหนด้วยหนูก็เลยเปิดไลฟ์แล้วก็สวดมนต์ข้ามคืนเป็นเพื่อนแฟนคลับ <laughs> เป็นกิจกรรมงานบุญประจำปีปีใหม่จะได้เจอสิ่งดีๆค่ะ
ใกล้เทศกาลปีใหม่ค่ะอวยพร
และฝากอวยพรแฟนๆหน่อยละ
ค่ะ
แฟนๆของเรา
กัน
ได้ค่ะก็พี่ๆน้องๆสื่อมวลชนด้วยนะคะแล้วก็แฟนๆทุกคนที่ดูอยู่ทางบ้านค่ะก็ปีใหม่นี้ก็ขอให้ทุกอย่างที่ไม่ดีทิ้งไปกับปีเก่าแล้วก็ปีใหม่ขอให้อะไรที่คิดเอาไว้ก็สมหวังแล้วก็ happy happy นะคะขอส่ง energy ดีๆไปให้ทุกคนด้วยค่ะ Happy New Year ค่ะ
และสุดท้ายฝาก bissiq ด้วยลองไหม
ได้ค่ะแล้วก็สุดท้ายฝากแบรนด์น้องใหม่ด้วยนะคะ bissiq ก็ถึงจะเป็นแบรนด์น้องใหม่ในวงการ T-Beauty แต่ว่าพวกเราเต็มที่แน่นอนค่ะฝนแล้วก็ทีมทุ่มเทสุดๆเชื่อว่าจะมา run วงการ T-Beauty แล้วก็ปีหน้าคงมีข่าวดีแล้วก็เรื่องดีๆมาฝากทุกคนนะคะ
โอเค
ขอบคุณค่ะเก่ง
ขอบคุณ
เรียบร้อย
มาก
ค่ะ